Youpikker สี่เก้าเก้า รับคอมมิชชั่นเพิ่ม สองหมื่น น่าสนใจหรือเปล่า มาดูกัน สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์ มืออาชีพนะครับ ก็ในวิดีโอนี้ยังจะย้อนกลับมาอยู่ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Youpik นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Youpik เนี่ยเขามีแคมเปญ Youpik Choice สี่เก้าเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าสนใจและอย่างหนึ่งคือวันนี้คุณเป็น Youpikker สี่เก้าเก้า เนี่ยคุณพร้อมรับโปรโมชั่นนะครับ แจกโปรโมชั่นฟรี สองหมื่น บาทอ่านะครับ ดูจากรูปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่า มันมันน่าสนใจคือ คือตรงนี้เราต้องมองอย่างนี้นะครับว่าในยุคที่เป็นโควิดแบบนี้ มันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่เราต้องต้องคิด หลายๆคนไปเลือกจับจองพื้นที่ทางการตลาดในการทำพวกแบรนด์ซิงเกิลทำขายตรงทำอะไรก็แล้วแต่ คือมันก็อยู่ที่เราหมดเลยนะครับ แต่ว่าอยากให้ย้อนกลับมาดูในแอปพลิเคชันของ Youpik เพราะว่า Youpik เนี่ยเขามีสินค้าให้เราเนี่ยนะครับเลือกขายเนี่ยเยอะแยะมากมาย คุณสมัครเป็น member เนี่ยนะครับ member นะสมัครครั้งเดียวแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกเลยว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณขายสินค้าได้มากกว่า หนึ่งล้านรายการ หนึ่งล้านรายการนี่ถามผมว่าเอาจริงๆคุณขายได้ครบปะทุกทุกหนึ่งล้านรายการไหม ผมว่าไม่นะ แต่ว่าสมัครวันนี้เสร็จปุ๊บ ภายในวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะครับ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่ม สองหมื่น บาทนะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าไอ้ สองหมื่น บาทเนี่ยมันคือยังไงอ่ะจิ้มเข้าไปนะครับ นี่เลยครับ เขามีโปรโมชั่นมาอย่างนี้ คือคุณสมัครเป็น Youpikker เนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วคุณขายสินค้า ที่เป็นหมวด Youpik Choice เนี่ย สินค้าหมวด Youpik Choice นะครับ เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าสินค้า Youpik Choice เนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ จริงๆมีมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า ก็เขาก็ต่อเนื่องมา เพราะว่าสินค้า Youpik Choice ที่เป็น สี่เก้าเก้า เนี่ยเขาก็ต่อโปรโมชั่นมา ปกติมันจะเป็น โปรโมชั่น มันจะเป็นเรียกว่า พื้นฐานก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เขาต่อโปรโมชั่นมา สี่เก้าเก้า อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามมาดูกันนะครับ เอาง่ายๆคุณขายสินค้า Youpik Choice เนี่ย สี่เก้าเก้า นะ สี่เก้าเก้า ปุ๊บ ครบ สองร้อย ชิ้น คุณได้รับ สองหมื่น บาท อันนี้คือไม่ได้รวมกับคอมมิชชั่นนะ ไม่รวมกับคอมมิชชั่นก็คือสมมติว่า เอาอย่างนี้ สมมติว่าคอมมิชชั่นของสินค้าที่เป็น Youpik Choice เนี่ย หกสิบ บาท อ่ะ หกสิบ บาทนะครับ หกสิบ บาท ก็ หกสิบ บาทคูณสองร้อยอ่ะ เออ คูณสองร้อยเข้าไปอ่ะ นั่นคือคอมมิชชั่นที่คุณได้รับนะครับ บวกกับอันนี้อีก สองหมื่น อ่ะ บวกตรงนี้อีก สองหมื่น คุณใช้เวลา สิบ วัน ได้เงิน สองหมื่น คุณว่าคุ้มไหมล่ะ เออ แต่ใครจะทำถึง ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เพราะว่ามันแล้วแต่ความสามารถส่วนบุคคล แต่ว่าอาถามจริง ถ้า ขายได้สิบชิ้น ได้รับเพิ่มห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับบวกกับคอมมิชชั่นอีก อ่ะสิบชิ้นสิบชิ้นก็หกร้อยบาทหกร้อยก็เป็น หนึ่งพัน อ่ะสามสิบก็ก็คูณไป ถามว่าไอ้แล้วมันคุ้มไหมกับการที่เราลงทุนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมถามผมนะผมผมมองว่าคุ้มครับเพราะว่า เวลาหลายๆท่านเนี่ยทักมาถามผมเรื่องว่า เฮ้ยอยากเปิดแบรนด์อยากทำแบรนด์อยากนู่นนี่นั่นคือถามผมกันเยอะแยะยากแบบโหเยอะมากอะเรื่องของการไปเปิดแบรนด์อ่าเป็นตัวแทนแบรนด์ซิงเกิลแบรนด์ซิงเกิลเนี่ยบางคนเนี่ย คุณเปิดแบรนด์แบบ dropship นะ แต่คุณได้คอมมิชชั่นน้อยมากน้อยมากน้อยกว่าแบบน้อยกว่า Youpik เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าน้อยกว่า Youpik ยังไงคุณเปิดแบรนด์ซิงเกิลนะคุณสู้มาขายใน Youpik ไม่ได้นะครับผมบอกเลย Youpik นี่มึงโอ้โหแม่งขายแบบ จะพูดยังไงอะคอมมิชชั่นแม่งแบบโอ้สุดตีนอะเอออะโอเคนะอันนี้คืออยากให้เพื่อนดูตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยวันนี้คุณสมัครเป็น Youpikker เนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วตั้งแต่วันที่คุณเปิดฟังวิดีโอผมจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะครับก็คือยี่สิบแปดมกราคมอ่ายี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบสี่เนี่ย ถ้าคุณทำได้ตามเนี่ยตามรูปเนี่ย ก็รับโปรโมชั่นไปตามนี้ ไม่รวมแผนการตลาด อ่าไม่รวมแผนการตลาดนะครับต้องบอกเลยถ้ารวมแผนการตลาดคุณน่าจะได้มากกว่า สามหมื่น อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคุณทำ ทำโปรตรงนี้ได้สองร้อยชิ้นนะคุณได้รับเกินเกินคุณได้รับเกิน สามหมื่น แน่นอนอ่าอันนี้นะผมบอกอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ทำไม การทำ Youpik ถึงน่าสนใจกว่าการไปเปิดแบรนด์ซิงเกิล อ่ะมาดูกันนะครับ การเปิดแบรนด์ซิงเกิลเนี่ย เราผมเนี่ยทำตลาดออนไลน์มาในทุกรูปแบบผมต้องบอกอย่างนี้นะใครเข้ามารับฟังผมทำมาในทุกรูปแบบ จะเปิดใจไม่เปิดใจอันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้คือพูดให้ฟังในเชิงที่ผมทำมา เราเปิดแบรนด์ซิงเกิลเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยนะครับก็หลักพันถึงหลักหมื่นถึงหลักแสน แล้วสินค้าขายเฉพาะแบรนด์ของเขา แต่ใน Youpik เนี่ยไม่ใช่ครับ ใน Youpik เนี่ยคุณจะมีแบรนด์ให้คุณเอาสินค้าลงขายเนี่ย มากกว่าตอนนี้นะครับ มีแบรนด์ให้ที่มาจอยกับ Youpik เนี่ย Youpik เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันลูกของ Lazada นะครับเพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องกลัวเลยว่า จะมีปัญหา อ่ะ ผมบอกเลยว่าเป็นแอปพลิเคชันลูกของ Lazada อ่ะบอกแบบนี้เลยนะครับใครเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วยังไม่มั่นใจนะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นแอปพลิเคชันลูกของ Lazada แล้วคุณคิดว่า Lazada เขาจะยอมให้แอปพลิเคชันลูกของเขามีปัญหาไหม ไม่ยอมหรอกครับคุณอย่าคิดน้อยคุณอย่าคิดเยอะบางคนโอ้โหคิดมากคิดปะล่ำปะเหลือโอ้ยอ่านเปิด YouTube เปิดพันทิปโอ้ยเยอะแยะมากมาย เปิดเพื่ออะไรครับ อ่าเพื่อหาความจริงจริงๆแล้วมันไม่ต้องหาความจริงเนี่ยแหละคือความจริงแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันลูกของ Lazada ผมบอกได้แบบนี้ วันนี้มีแบรนด์ที่เข้ามาร่วมจอยกับ Youpik นะครับ เยอะมาก แล้วตอนนี้เนี่ย มีคอนโด มีรถยนต์ มาให้คุณเลือกขายอ่ะมาดูกัน นะครับ เข้าไปที่ เอาง่ายๆใครยังไม่มีแอปพลิเคชัน Youpik นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ด้านซ้ายมือตรงนี้อ่า หรือจะคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ โหลดฟรี ลงทะเบียนฟรี แต่คุณสามารถรับคูปอง สามสิบ บาทได้ ถ้าคุณลงทะเบียนผ่านลิงก์ของผมอ่าต้องบอกนั้นนะครับอ่ะ เสร็จแล้ว ผมก็จิ้มเข้ามาที่แบรนด์ พอเราเข้าจิ้มเข้ามาที่แบรนด์เนี่ยนะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากมาย ก็เลื่อนมาดูตรงในส่วนของแบรนด์ที่เข้ามาร่วมนะครับกับ ตัว Youpik นะครับ ก็จะมีแบรนด์ที่เข้ามาร่วมกับ Youpik เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ มีทั้ง อ่าเนี่ยเลย นะครับ L'Oreal มีอะไรเงี้ย คือแบรนด์พวกเนี้ยนะครับเขาก็ต้องมีการดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี เพราะว่าไม่งั้นก็จะเสียชื่อเสียงเขา ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผล แต่ว่าครั้นี้หลายๆคนที่เข้ามาช้อปปิ้งหรืออะไรอาจจะมีปัญหา คือเราต้องดูครับบางบางทีร้านค้าเนี่ย ร้านค้าที่เอามาขายเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่เป็นสินค้าแบรนด์เป็นร้านค้า no name ทั่วไป เป็นร้านค้าที่มาจากจีนจากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อสินค้า เราก็ต้องดูว่าไอ้สินค้าเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหม เวลาเราดูว่าสินค้าเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหม เรา เราดูจากคอมเมนต์ครับ ดูจากคอมเมนต์ของสินค้านั้นๆ เราจะเจอเลยว่า อ๋อ สินค้าประมาณนี้ คือ ผมไม่ไม่ได้อวยว่ามันดีหรือไม่ดี แต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องข้อเท็จจริง สินค้าบางอย่างใน Youpik เนี่ย ดีครับ แต่ร้านค้าไม่ดี อ่า ต้องบอกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกัน แต่ว่า เราสามารถเลือกได้ เพราะว่ามันมีคอมเมนต์มีอะไร เราเลือกเอาสินค้าไปลงขายได้นะครับ ก็เลือกเอาตามสิ่งที่เราต้องการ ตอนนี้โอ้โหแบรนด์สินค้าเนี่ยผม เห็นแล้วแบบโอ้โหหลายทางมาก มันเยอะจัดนะครับ เยอะจัด แต่ว่าที่ผมพูดตั้งแต่ตอนแรกก็คือ สินค้าที่เป็นกระแสตอนนี้นะครับ แล้วน่าจับตานะครับ จะเป็นสินค้าที่อยู่ในส่วนของอ่ะ อย่างตอนนี้ที่ที่ผมเห็นแบบน่าสนใจนะ เอาจริงๆเลยตอนนี้ตัว ที ซี แอล ครับ ตัวทีวีเนี่ย ตัวเกี่ยวกับพวกทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้า ที ซี แอล จัดโปรโมชั่นเยอะมากนะครับ แล้วผมเองก็ซื้อทีวี สามสิบสอง นิ้วมา มาใช้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เออ แม่งเจ๋งว่ะ แม่ง แม่งใช้ ใช้ดีอะครับ มันก็ใช้ดีเหมือนแบรนด์ทั่วไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็มีพวกค่ายมือถือพวกหัวเว่ยอะไรเงี้ย อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ ผมจะบอกเลยว่า Haier ครับ Haier Haier นี่แม่งเจ๋งจริง เพราะว่า Haier นี่ผมใช้ทีวี ยี่สิบสอง นิ้ว เออ มีคนบอกว่า เฮ้ย Haier แม่งมี ยี่สิบสอง นิ้วด้วย มันเป็นจอทั่วไป ผมใช้มาประมาณ จะบอกว่าใช้นานกว่า แบรนด์อื่นบางแบรนด์นะครับที่เป็นทีวีนะ มันพังไปแล้วอะ ซื้อซื้อที่หลัง Haier เลยนะที่เป็นทีวีนะ พังก่อน Haier ที่ซื้อที่หลังอะไอ้ที่ซื้อก่อนอะ เออแม่งพังก่อน ผมว่าเฮ้ยกูซื้อ กูซื้อทีวีเครื่องนี้ หลัง Haier อีกนะ ทำไม มันพังก่อนวะ เพราะฉะนั้นเออแบรนด์ Haier ดีนะครับผมบอกเลยว่าแบรนด์ Haier แม่งทุกตัวแม่งดีแต่ว่าข้อเสียคือบางทีมันไม่มีเก็บเงินปลายทางคือเราต้องโอนเงินเลยต้องจ่ายเงินเออเลยอย่างเงี้ยสามสิบสองนิ้วเนี่ย Haier เนี่ย สามพันเก้าร้อย เนี่ย ผมบอกเลยถ้าใครอยากได้นะซื้อเลยครับอย่าพลาดนะเพราะว่า คือคือแบบ มันมันเป็นแบรนด์ที่ผมตอนแรกมีคนบอกว่ามัน มันคุณต้องลองอ่ะเออแม่งเจ๋งอ่ะแบรนด์มันดีนะครับนี่คือ Haier ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยจริงๆนะครับเนี่ยแล้วก็มันมันก็มีแบรนด์เยอะแยะมากมายนะครับ แต่วันนี้ที่ที่ผมอยากให้เพื่อนๆมาดูอีกตัวหนึ่งคือ มีหลายคนว่าเฮ้ย ยู Youpik นี่มันขายรถยนต์ได้เหรอเนี่ยครับ Youpik ขายรถยนต์ได้และ ขายคอนโด นี่ครับคอนโด ขายคอนโดได้นะครับแล้วคุณได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยใครมาซื้อสิ่งใครมาซื้อและจองเนี่ยนะครับคูปองเนี่ยสี่เก้าเก้าคุณได้รับคูปองตามนี้อ่าเจ๋งมาล่าเจ๋งมาล่า แล้วพวกรถยนต์อ่ะเลื่อนไปทีนึงอ่ะเลื่อนยาวหน่อยนะครับตาลายนิดนึง อ่ะรถยนต์เนี่ยดูดิมีเยอะแยะมากมายเนี่ย อ่าอ่าอะไรเชฟ เอ็ม จี เอาเพื่อนๆชอบยี่ห้ออะไรกันอ่ะเอา เอ็ม จี ก่อนแล้วกัน เอ็ม จี เนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะมีเขาเรียกเป็นเป็นใบมัดจำนัดมัดจำแล้วก็จอง แล้ว ถามว่าถ้าเราต้องการเป็นเซลล์รถยนต์เนี่ย เราต้องไปขายเราต้องไปสมัครเป็นเซลล์ไหม ไม่ต้องครับเพราะว่ามันอยู่ในนี้อยู่แล้วมันนี้มันมันก็คือคุณจองอ่าพอเวลามีลูกค้ามามาจองคุณโปรโมทไปมีลูกค้ามาจอง ทุกอย่างเนี่ยตัว V Group นะครับ V Group Car เนี่ยเขาก็จะติดต่อดีลปุ๊บทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยอ่าลูกค้าซื้ออะไรทุกอย่างเราได้คอมมิชชั่น เพราะว่ามันอยู่ใน เครือของ V Group Car นะครับ อ่าเห็นไหมเจ๋งไหมอันนี้คือผมว่าเอ้ยมันก็เจ๋งนะ เราเราอยากทำอะไรเราอยากขายอะไรเงี้ยเราขายได้หมดแล้วเรามันมันก็ไม่ได้มี limit แล้วลงทุนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแบบโอ้ยเยอะมากนะครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ที่ผมชอบก็คือ มันมีโปรโมชั่นให้คุณได้เลือกทำการตลาดเยอะมาก คุณลงทุนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเนี่ย โปรโมชั่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเรามาดูก่อน ถ้าวันนี้เราอยากทำธุรกิจแล้วเราซื้อสินค้าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจิ้มเข้าไปครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สินค้าณวันนี้ที่น่าสนใจนะเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับตัวนี้แม่งน่าสนใจมาก จิ้มนะจิ้มให้ดูนะครับปึ๊บ คุณซื้อสินค้าตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อนะกดซื้อปุ๊บ คุณดูนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า เฮ้ยแม่งมีแถม แม่งมีแถม มีแถมสินค้าที่เป็นตัว เอ่ออันนี้น่าจะเป็นยาสีฟัน คุณซื้อสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแถมยาสีฟัน จริงไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเข้ามาดูวิดีโอนี้ ห้ามพลาดสินค้าตัวนี้นะเพราะไม่มีของแถมด้วย เออมันมีแถมด้วยแม่งเจ๋งอะ่ะ ถือว่าใช้ได้เลยครับทีเดียวเลยเนาะนะครับ อยากจะฝากไว้สินค้าตัว Youpik Choice คือคุณเป็นคุณสมัครเป็น Youpikker เนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมมองว่า คุณไปใช้จ่ายเงินอะมากกว่านี้อีก นะครับอ่ายังไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะผมย้อนขึ้นมาเท่านี้คุณ สมัครเสร็จแล้วคุณอยากขายของแล้วคุณอยากได้คอมมิชชั่นเยอะๆนะครับเนี่ย มันก็จะมีพวกแบรนด์พวกโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยเยอะแยะมากมายให้คุณเข้าไปเลือกซื้อ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะมีสินค้าที่เป็นพวกคอมมิชชั่นสูง จิ้มเข้าไปครับคอมมิชชั่นสูงนะ เพราะว่าอะไรอ่ะอย่างนี้ครับคอมมิชชั่นอ่ะอย่างลู่วิ่ง คุณขายลู่วิ่งนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทคอมมิชชั่นหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท มีคนถามว่า แล้วจะขายได้ไหม คุณก็เอาไปลงขายใน Marketplace ครับ อ่าแต่เรื่องของวิธีการขายผมสอนไว้ในกลุ่มเนาะก็ไปเรียนในกลุ่มเอา อย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยมันคุ้มนะมันคุ้มมากนะอย่างบอยอ่าตัวเนี้ย เจ็ดร้อยกว่าบาทแต่ค่าคอมมิชชั่นนี่ยี่สิบหกบาทก็เยอะนะครับไม่น้อยนะครับเยอะมากนะครับ เนี่ย เต็นท์ แปดสิบกว่าบาทเกือบร้อยบาทคอมมิชชั่นเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมันอยู่ที่เราหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ย เราต้อง เข้ามาเรียนรู้แล้วเราก็ต้องเข้ามาศึกศึกษา นะครับเราอย่าคิดเยอะนะครับโหยบางคนอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคิดจนบ้านพัง นะครับแล้วทุกวันนี้ถามจริงโควิดแม่งอยู่กับเราจน จริงๆนะครับโควิดยังอยู่กับเราเนี่ยจน สิ้นปีนี้แม่งยังจะอยู่หรือเปล่าหรือมันจะกลายเป็นโรคประจำที่เราต้องระวังตลอดชีวิต แล้วเท่านี้คุณไม่เลือกหาช่องทางการทำเงินช่องทางการทำธุรกิจ นะครับผมบอกเลยว่าคุณจะเอาแล้วคุณก็จะตายไปเอง วันนี้ลงทุนนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับณวันนี้ที่คุณฟังวิดีโอ หลังจากฟังวิดีโอจบแล้วนะครับคุณเริ่มต้นสมัคร คุณมีเวลาอีกสิบวันเพื่อ รับโปรโมชั่นเพิ่มอีก สองหมื่น ใครจะเอา สมัครเลยครับอย่ารอช้านะครับแล้วเจอกันที่ Youpikker สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มา ทำรายได้กับ Youpik กันแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ